ของที่ต้องมีของที่ต้องได้ ซื้อไว้ประดับบ้านเห็นเพื่อนมีอยากมีซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้ หก ปีไมล์วิ่ง สามหมื่น โล บอกเลย Mazda สอง นะครับ เครื่องเบนซินเอาตัวเริ่มเลย นี่แม็กสิบเจ็ด นิ้วเต็มซุ้มนะครับ ไมล์สามหมื่น โลเบาะเบิดนี่ไม่มีพับไม่มียับเลยน็อตไม่มีขยับ ฝากระโปรงแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมด เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่อง บอกเลยเครื่องเบนซินด้วยไม่มีปัญหาไม่มีกระตุกไม่มีสั่นนะครับนะท้ายเทยเดิมหมดนะครับนะน็อตเนิร์ดบอกเลยเดิมหมดราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พอ ให้โปรขับฟรีไปอีก ห้า เดือนไปผ่อนเดือนแรกนะครับพฤศจิกาเลยบอกเลยผ่อนเดือนหนึ่ง ห้าพัน กว่าบาท ได้รถใหม่วิ่ง สามหมื่น ออกห้าง หกแสน กว่าบาท คุ้มสุดแล้วประหยัดไปเกือบ สี่แสน ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Mazda สอง Skyactiv สวัสดีครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากติดตามนะครับเราโตรถดีผ่านช่องทางนะครับ Facebook TikTok YouTube นะครับเป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับนะก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ